สนับสนุนโดย
Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่สดใสเลยครับวันนี้นะครับกับชีวิตคนในเมืองในกรุงเทพมหานครครับ ด้วยรถยนต์ไฮบริดครับ Honda City Hatchback e:HEV รุ่นนี้เป็นรุ่นย่อยที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นรุ่น เอส วี ครับในราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ แต่ว่า ทาง Honda เองมองว่าก็มีความต้องการของผู้บริโภคนะครับที่ต้องการรถที่เป็นไฮบริด e:HEV แบบนี้แต่ว่าอยากได้ความเป็นรุ่น เอส วี ด้วย ต้องเริ่มอย่างนี้ครับ วันนี้มากับรถคันนี้เพราะว่า เน้นในเรื่องของการใช้งานในเมืองที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับรถติดติดต้องการอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีแล้วก็ต้องการอัตราเร่งที่ดีนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีความพร้อมนะที่จะก้าวไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าหลายคนบอกว่าพร้อมแต่จริงๆแล้วเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งาน ในเรื่องของลักษณะการใช้งานแล้วก็การวางแผนการใช้งานในระยะยาว เพราะฉะนั้นรถยนต์แบบไฮบริดนี่แหละครับ ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด สำหรับคำตอบที่ว่ามา รถคันนี้ต้องบอกว่าใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าสองตัวด้วยกัน นะครับ จุดเด่นก็คือแรงบิดครับ เห็นคันเล็กๆอย่างนี้แต่ว่าแรงบิดเนี่ยสองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรเลยนะครับ เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าก็ต้องบอกว่าทำให้อัตราเร่ง พละกำลังสมรรถนะต่างๆนั้น เดินทางได้อย่างสะดวกสบายตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ผมเนี่ยเจอสภาพรถติดตอนเช้าๆแต่ว่าบางจังหวะเนี่ยเดี๋ยวจะเร่งแซงนะครับ เนี่ยไปแล้วกดคันเร่งแล้วนะฮะ แม่ อีกอย่างที่ชอบก็คือความ smooth ครับของระบบเกียร์ที่เป็น อี ซี วี ที ได้ยินไหมฮะกดคันเร่งเมื่อกี้วื ดแต่แบบไม่มีรอยต่อเกียร์กระตุกกระตักเลยนะมา smooth มาแจ๋วทีเดียวนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยดีนะ ถือว่าไม่ได้หนักมากเกินไปใช้งานในเมืองก็คล่องตัวนะครับ พอใช้ความเร็วก็มี บอกว่าความ firm firm ให้ รู้สึกอุ่นใจควบคุมรถ control รถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากในเรื่องของ ระบบไฮบริดที่เป็นที่พูดถึงเนี่ยนะครับเพราะว่า หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ ช่วงนี้ต้องบอกกระแสรถยนต์ไฟฟ้ามาแต่อย่างที่ผมบอกก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้พร้อมใช้งานหรือไม่ตรงโจทย์กับความต้องการในการใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ย Honda City Hatchback e:HEV เนี่ยถึงมาตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานตรงนี้แหละ ที่ว่ามานะครับใช้งานในเมืองเน้นเรื่องอัตราเร่งนะครับซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้ลองให้เห็นกันไปแล้วนะ นอกจากนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของระบบความปลอดภัยครับที่เขาเรียกว่า Honda Sensing เนี่ยระบบความปลอดภัยของ Honda เนี่ยถือว่าใส่เข้ามาเพียบพร้อมใส่เข้ามาเยอะเลย นะครับ ในแง่ของการขับขี่ในเมืองเองก็ถือว่า ครบถ้วน นะแถมจุดเด่นอีกอย่างผมว่าของ Honda City Hatchback ก็คือเรื่องของห้องโดยสารครับ คือเป็นรถที่ดู ดูสปอร์ตดูวัยรุ่นนะแต่ห้องโดยสารเนี่ยใช้งานได้กว้างขวางสะดวกสบาย นะครับ ในในทางกลับกันก็คือว่า คนที่ ชอบในสไตล์แบบ สปอร์ตสปอร์ตเนี่ย ทรงเนี้ยผมถือว่าโอเคเลย นะแล้วคุณก็ใช้งานในเมืองค่อนข้างจะคล่องตัวนะครับ ขับขี่ได้คล่องตัวคล่องแคล่วว่องไว หาที่จอดง่ายนะครับไซส์กระทัดรัดนะ อันนี้ต้องถือว่าเป็น ไซส์พิมพ์นิยมนะครับไซส์กำลังดี ของรถที่ใช้งานในเมือง นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วเนี่ย City นะฮะ City เพราะนั้นก็ สามารถที่จะใช้งานในเมืองได้อย่างคล่องตัวปราดเปรียวนะครับ เดินทางออกต่างจังหวัดเนี่ยต้องบอกว่า ก็สำหรับไซส์ครอบครัวที่ สองคนนะครับสามีภรรยาหรือว่ามีลูกเพิ่งจะมีลูกสักคนหนึ่งเนี่ย ไซส์นี้ก็โอเคนะ ขนของขนสัมภาระได้นะครับ หรือใครที่แบบเอ้ยสองคนยังไม่มีลูก พับเบาะปรับฟังก์ชันการทำงานต่างๆก็สามารถที่จะปรับได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ถือว่า มาได้ ถูกฝาถูกตัวเลยแหละ นะ ปุ่มสตาร์ทหน้าจอภายในห้องโดยสาร ก็ถือว่าใส่เข้ามาแบบครบๆลงตัวนะครับโอ้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกด้วยนะ นะครับคำว่าให้เลือกของผมเลยคือรถเนี่ยจะเลือกสั่งการใช้งานก็คือเป็นแบบเครื่องยนต์ล้วนๆนะครับหรือว่าถ้ามีไฟระดับไฟฟ้าในแบตเตอรี่เพียงพอก็ใช้ไฟนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น โหมดที่เป็นไฮบริดนะครับก็ support ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแหละเนี่ยรถติดๆเนี่ยในขณะที่จอดรถติดอยู่นี้เครื่องไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าระดับไฟเพียงพอ เห็นไหมพอเราจะเคลื่อนตัวไปก็ สามารถที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้เลยนี่ผม ขับใช้งาน ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยระบบไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะครับ เลื่อนดูนิดนึง ว่าใช้งานวิ่งใช้งานมากี่กิโลแล้วนะครับเมื่อวานนี้เกือบเกือบหนึ่งร้อยกิโลนะฮะน้ำมันเพิ่งจะลงไปหนึ่งขีดเอง โดยทาง Honda เนี่ยเขาเคลมเอาไว้ว่ารถรุ่นนี้ได้ความประหยัดเนี่ยถึง ยี่สิบเจ็ด กว่าๆเลยกิโลลิตรแต่สำหรับผมนะเอาสักเห็นระดับสักสิบ แปดถึงยี่สิบกิโลลิตรเอาผมว่ากลางๆอ่ะยี่สิบกิโลบวกลบนิดหน่อย แค่นี้ก็น่าจะ happy แล้วครับขับขี่สนุก สะดวกสบายระบบความปลอดภัยดีศูนย์บริการมีครบครอบคลุมทั่วประเทศไทยเรื่องการรับประกันเรื่องอะไหล่หายห่วงครับ
สำหรับ Honda City Hatchback นะครับที่เป็น e:HEV รุ่นย่อยตัวนี้เป็น เอส วี ครับต้องบอกว่า เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่าชอบอะไรนะครับอย่างแรกคือชอบอุปกรณ์ตกแต่งที่มีมาให้ครับอย่างที่สองคือชอบในเรื่องของระบบ e:HEV ของ Honda ครับต้องบอกว่าเป็นระบบที่ผมว่าค่อนข้างจะกลมกล่อมลงตัวนะครับประหยัดพลังงานได้ในเรื่องอัตราเร่งแล้วก็ยังได้ความสนุกในการขับขี่อย่างสุดท้ายคือผมชอบในเรื่องของดีไซน์ครับแล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยเรียกว่าองค์ประกอบเสริมที่มีมาให้ถือว่า Honda จัดมาให้เป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งออปชันตัวเลือกสำหรับคนที่อยากได้รถที่กระทัดรัดคล่องแคล่วคล่องตัวไว้ใช้งานแล้วก็ขับขี่สนุกได้ด้วยครับ